อ่ะสวัสดีครับมาชมตะกร้อเดี่ยวนะครับคู่นี้ ฝั่งนี้เป็นผู้กองสาทรนะครับ หรือว่าผู้กองแจ็คนะครับสน.บุคโล ฝั่งนู้นก็จะเป็นแจ้อ้วน แจ้ร้อยสามสิบโลนะครับเหลี่ยมนี้คือ แจ้อ้วนเสิร์ฟหลังเท้าล่างนะครับข้ามฟรี ส่วนผู้กอง เสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับ มาดูนะครับว่า ผลการแข่งขัน จะออกมาในรูปแบบไหน เอาครับ ศูนย์ต่อศูนย์นะครับแจ้อ้วนเป็นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟมา ผู้กองแก๊กครับลูกนี้ ครับผู้กองแก๊ก ครับ
ของแกครับ
ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ โอ้ เอาครับลูกเสิร์ฟ
เนี่ยนะ
ลองเล่นฝั่งนี้ไว้นี่
เสมอใช่ไหมเสมอห้าร้อยนะ
เอาครับ มาชมครับผู้กองสอนอบุคโลติดสวนครับเอาผู้กองแก๊กวันนี้ออกนอกบ้านครับจะตื่นสนามไหมผู้กอง แก๊กติดหัวเจ้าอ้วนไม่ผ่านนะครับแบบนี้ไม่ผ่านครับโดนไหมโดนไหมลูกนี้กดมาลูกนี้ไม่ข้าม ตอนนี้ผู้กองขึ้นนำสองต่อศูนย์นะครับ นะครับ สองต่อศูนย์ครับผู้กองเสิร์ฟเอาแจ้อ้วนครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ตีลูกนี้หายนะครับ ศูนย์ต่อสองครับเสิร์ฟมา เอาผู้กอง เอาเกี่ยวครับแจ้อ้วนเกี่ยวได้ครับเป็นแต้มไหมกดลงมาเรียบร้อย ฝั่งนี้บอกว่าตามสองรองสุมา กองแก๊กครับ เสิร์ฟหลังเท้าล่างครับห้าวมากครับแจ้อ้วนห้าวมากครับผู้กองมงไม่ข้าม เอาละครับตอนนี้เสิร์ฟต่อห้าสี่นะครับ สองต่อสองครับมาดูครับเสิร์ฟหลังเท้ามา กองยังไงครับลากโอ้ยลูกนี้ลากเข้าไปนึกว่าล้นนะครับผู้กองลูกไม่ข้าม ครับ เอาครับ สามต่อสองใช่ไหมเสิร์ฟมาผู้กองแก๊กนานๆจะออกนอกค่ายครับนานๆจะออกนอกค่ายติดเกี่ยวแจ้อ้วนเอาครับ ไงครับมอง กด สวนครับเอาแจ้อ้วนหนึ่ง สองแจ้อ้วนกดลงมาเรียบร้อยครับลูกเก่งนะครับ เอาครับไม่หมดก็เหลือน้อยนะครับผู้กองวันนี้ค่ายสาทรนะครับ นะครับมาดูลูกเสิร์ฟ เสิร์ฟหลังเท้าผู้กองหนึ่งผู้กองสองยังไงหยอดตายครับลูกนี้ แจ้อ้วนตายลูกหยอดนะครับ ไม่ใช่จานแล้วครับเสียเกลี้ยงครับพี่สาวถูกลอตเตอรี่นะครับสิบสองล้านนะครับ เสิร์ฟมาครับ โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ครับเป็นแต้มนะครับ ครับ สามต่อสี่นะครับ สามต่อสี่นะครับผู้กองเสิร์ฟ หน้าซ้ายเฮ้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 ย ไปไหนครับไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วครับ เอาครับยังไงผู้กองผู้กอง สี่ต่อสี่นะครับเอาครับผู้กองเสิร์ฟ แจ้อ้วนครับ ลากเข้ามากดลงมาเจียวครับโอ้โห ตอนนี้ราคาอยู่ฝั่งเสมอเสิร์ฟนะครับ ผู้กองก็มีสิทธิ์เป๋ได้นะครับ เหลี่ยมนี้ถ้าผู้กองเสิร์ฟไม่กินแจ้อ้วนนี่มีโอกาสแพ้สูงนะครับ เสิร์ฟหลังเท้ามาตรงนี้ออก ผู้กองผู้กอง ไปหน้าขวาแจ้อ้วนก็มีสิทธิ์ตายได้ครับอ๋อหน้าซ้าย ยังไงครับ ลากเข้ามาตรงนี้ครับตีเรียบร้อยครับ ลูกเก่งแจ้อ้วนนะครับ ตี สี่ต่อสี่ครับเสิร์ฟมาโอ้โหลูกนี้ ลูกนี้หลงนะครับผู้กอง ครับขอบคุณครับเอาปองเอาครับห้าต่อสี่มาที่เดิมโอ้แตกซ้ายครับผู้กองนี่เป็นหกต่อสี่ เอฟ ซี ซื้อเบียร์มาเลี้ยงครับ ผมกินไม่หมดนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ กินช่วยด้วยสิกินช่วยด้วย ครับขอบคุณมากครับ เอฟ ซี น่ารักครับเลี้ยงเบียร์ ตอนนี้ยังไงเปลี่ยนข้างครับ แจ้อ้วนครับ แจ้อ้วนนะครับโอ้เอสครับเปลี่ยนข้างนะครับหกต่อสี่ครับแจ้อ้วนเสิร์ฟรองเท้าโอ้โห ผู้กองงงครับลูกนี้ผู้กองงง ผู้กองหลงลูกเสิร์ฟหลังเท้าหรือเปล่าครับผู้กองแจ็ค ผมยังมองว่าผู้กองน่าจะชนะได้นะครับก่อนแข่งอ๋อเจ็ดต่อสี่ครับแข่งเขายังไงครับร้องทำไมครับร้องทำไมครับแจ้แจ้อ้วนแจ้ร้อยสามสิบโล โอ้โห มา เอาก็เสิร์ฟไปครับแปดต่อเท่าไหร่ ยองแปดต่ออะไรยอง กองยอดตายครับ เหลี่ยมนี้มีลุ้นชนะได้ทั้งสองครับตอนนี้ผู้กองเป็นรองเยอะครับ ผู้กองปกติเป็นนักตะกร้อที่เสิร์ฟดีนะครับวันนี้ยังไม่มีโอกาสเสิร์ฟจะๆนะครับ แต่ผมยังมองว่าผู้กองน่าจะชนะได้ครับห้าต่อแปด เอาครับมาครับลากเข้าไปหน้าเน็ตนี่หายนะครับ แปดต่ออะไร เสิร์ฟไปไม่ได้ยินแต้มนะครับขออภัยนะครับ ฝั่งนู้นบังครับฝั่งนี้ได้แปด ห้าต่อแปดครับตีมาพอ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 ใส่ นี่สิครับทำไมจะไม่มีอ่าครับห้าต่อแปดมาเสิร์ฟง่ายครับลูกนี้ยังไงครับแจ้ร้อยสามสิบโล ต้องเจอแจ้ผอมนะครับแจ้อ้วนผมบอกก่อนนะครับ แจ้อ้วนต้องเจอแจ้ผอมนะครับ แปดต่อห้านะครับเสิร์ฟไปโอ้โหลูกเสิร์ฟ ลูกเสิร์ฟผู้กองไม่ ได้ขยับนะครับ โอ้ดอกนี้ผู้กองไม่ได้ขยับเลยนะครับ เสิร์ฟหลังเท้าล่างนะครับ ต่อเหลี่ยมให้ผู้กองแจ็ค เก้าต่อห้าสู้ได้ครับผู้กองต้องสู้ครับมาตรงนี้จ้างเวรครับเอาครับเสียสองฝั่งแน่ทั้งจ้างเวรทั้งอ่า เสียตะกร้อครับผู้กองเสียสองทางครับ <laughs> ถ้าแพ้นะครับ สิบต่อห้าครับ ไปครับผู้กองยังไงครับ เอาครับ ไปสาทรนี้สู้ได้ผมบอกก่อนนะครับ ลากเข้าไปกดลงไปโอ้โห ไอ้แก้แก้แปดหนึ่ง สิบต่อห้าครับหน้าขวาครับผู้กอง ลากเข้าไปตีโอ้โหไม่ข้าม เกมครับขอไปครับเกมนะครับ
ไอ้ลุกลุกลุก
ชนะไปสิบสองต่อต่อห้าหรือเปล่าครับ
ลุก
โอเคครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมเนาะ อาจารย์วิรัตเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์อาจารย์วิรัต